วันนี้ผมจะมาแนะนำฟีเจอร์ใหม่ของ YouTube นะครับที่จะช่วยให้คนทำ YouTube และคนดู YouTube ใช้งาน YouTube ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ นั่นก็คือการทำสารบัญในวิดีโอนั่นเอง สวัสดีครับ ผมวุฒิวีรวุฒิหานสมบัติจาก HOUSE STUDIO นะครับ ผมเป็นนักเขียนเป็นโปรดิวเซอร์ที่ทำงานทางด้านสื่อสารมวลชน แล้วก็เขียนหนังสือเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำฟีเจอร์ใหม่ของ YouTube นะครับที่จะช่วยให้คนทำ YouTube และคนดู YouTube ใช้งาน YouTube ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ นั่นก็คือการทำสารบัญในวิดีโอนั่นเอง การทำสารบัญในวิดีโอหรือว่าไอ้ chapter ต่างๆ ที่จะอยู่ตรงแถบตอนวิดีโอเล่นนะครับ มันจะมีวิธีการง่ายนิดเดียวครับ ซึ่งสามารถทำได้ง่ายๆอย่างนี้ครับ ในกรณีที่จะทำสารบัญวิดีโอนะครับหรือว่าทำแถบฟีเจอร์ตรงนี้เราก็ต้องเข้ามาที่ YouTube ของเราก่อนนะครับ เบื้องต้นให้ล็อกอินที่ YouTube ของเรานะครับ อันนี้ผมล็อกอินเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาที่ YouTube Studio นะครับ จากนั้นก็ไปในวิดีโอที่เราต้องการที่จะใส่สารบัญวิดีโอนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมมาลองใส่ให้ดูในวิดีโอท่องเที่ยวหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปที่วิดีโอนั้นนะครับ ในแถบคำอธิบายนะครับ จะเห็นว่าผมอธิบายไว้ยืดยาวเลยว่าไปที่นั่นที่นี่ แต่ว่าคนดูก็ต้องไปดูเองนะครับ แล้วก็ต้องเลือกหาเอง แต่ว่าจริงๆในวิดีโอผมมันจะมีการท่องเที่ยวไปอยู่2ที่ ซึ่งจะมีวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะเป็นพระตำหนักภูพิงนะครับ ซึ่งถ้าจะให้คนดูไปคลิกเลือกเองนี้ก็ในวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูก่อน ปกติถ้าเราจะดูวิดีโออย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องเปิดไปแล้วก็ เดี๋ยวปิดเสียงก่อน ซึ่งวิดีโอเราจะดูวิดีโอใช่ไหมครับ เราก็ต้องเปิดไปไล่หาไป ดูภาพย่อๆ ก็คือ ไม่รู้ว่ามันอยู่ถึงจุดไหนแล้วนะฮะซึ่งตรงนี้ก็คือยังไม่ได้ทำสารบัญวิดีโอ แต่ผมจะเปิดให้ดูวิดีโอที่ผมทำสารบัญวิดีโอไว้นะครับ นี่จะเป็นวิดีโอที่ผมทำสารบัญวิดีโอไว้แล้วนะครับ จะเห็นว่าถ้าผมมาชี้ที่ตรงแถบเล่นวิดีโอนะครับ จะเห็นไหมครับ เวลาตรงนี้จะเห็นบอกด้วยว่านี่คือกำลังเล่นวิดีโอเกี่ยวกับอะไรอยู่ ซึ่งตัวนี้ผมเป็นคนทำเพิ่มขึ้นมาไว้ให้นะครับ และถ้าเรามาคลิกดูที่แถบเล่นวิดีโอตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าวิดีโอมีขั้นๆอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็คือคล้ายๆกับเป็นบทที่1นะครับ หรือว่า chapter 1ที่ผมแบ่งไว้ อันนี้ผมจะแบ่งไว้อยู่3ช่วง เห็นไหมฮะ ซึ่งถ้ามาดูที่ time code ก็คือช่วงที่ 0.00 นี้จะเป็นช่วงบรรยากาศช่วงเดินทางนั่งรถแดงไปดอยปุยอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ช่วงที่5นาทีจุด45เนี่ยจะเป็นตอนที่เดินทางมาถึงดอยปุยแล้ว ซึ่งถ้ามาดูในแถบเล่นวิดีโอตรงนี้นะครับ จะเห็นว่า วิดีโอมีการแบ่ง เป็นช่วงๆอยู่ 3 ช่วง เราสามารถมาคลิกที่ตรงนี้ได้เลย เราก็จะรู้ว่าอันนี้คือเข้าสู่ช่วงที่ 2 แล้ว แล้วถ้ามาคลิกอีกตรงนี้ ก็คือจะเป็นช่วงที่ 3 หรือเราสามารถคลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่ตรง 0.00 คลิกตรงนี้จะเป็นช่วงเริ่มต้น ถ้าคลิกที่ time code ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น 5.45 นะครับ มันก็จะพาเราไปที่ 5.45 เลย ซึ่งจะคล้ายๆกับเป็นบทที่ 2 ที่ผมแบ่งไว้ แล้วก็ ช่วงอีกบทหนึ่งก็คือบทที่ 3 คือ 0.715 นี้ผมก็จะแบ่งไว้ นะฮะนี่มันจะช่วยให้ทั้งคนที่ทำ YouTube และคนที่จะดู YouTube ง่ายขึ้นนะครับโดยเฉพาะในช่องที่แบบมีเนื้อหายาวๆนะครับ แล้วก็แบ่งซอยยิบย่อยเลยว่าบทที่ 1 บทที่ 2 บทที่ 3 โดยเฉพาะช่องเกี่ยวกับการศึกษาอะไรเงี้ย อาจจะมีintro มีแบบฝึกหัด เราสามารถ ทำ time code ตรงนี้ไว้ แล้วก็ให้คนดูคลิกเข้าไปดูได้โดยตรงเลยนะครับ ซึ่งสามารถทำได้ดังนี้นะครับ อันนี้ผมจะเข้ามาตรงวิดีโอที่ผมเปิดไปแล้วเมื่อครู่นี้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้ทำ time code ตรงนี้ไว้ ในช่องรายละเอียดนะครับ แล้วก็คำอธิบาย ก็ให้เราเริ่มที่ time code นะครับ เริ่มที่ 0.00 เลยนะครับ เอามาพิมพ์ไว้ ตรงไหนก็ได้ในแถบคำอธิบายตรงนี้นะครับ แต่ผมจะเอามาพิมพ์ไว้ใต้ ตรง title ตรงนี้ เราจะเริ่มด้วย 0.00 นะครับ ซึ่งเป็น time code แรกเริ่ม 00.00 อันนี้ไม่มีเว้นวรรคนะครับ แล้วเราก็ พิมพ์ไปว่าช่วงนี้เป็น ช่วงที่ไปพระตำหนักนะครับ ภูพิง ราชนิเวศนะครับ และก็ พอมาเป็นช่วงที่ ถ้าเราจำไม่ได้ก็เปิดไล่ดูในนี้ไปนะครับ แต่จริงๆผม ทำไว้แล้วคร่าวๆ ว่าช่วงไหนเป็นช่วงไหน ซึ่งอันนี้ผมก็จะแบ่งเป็น 3 ช่วงอยู่เหมือนกัน ก็คือจะมีช่วงที่5นาที30 วินี่นะครับ 5 นาที 30 วินี่จะเป็นช่วงที่ไปจุดชมวิวดอยผาดำนะครับ แล้วก็ 6 นาที 10 วิเนี่ย ก็จะเป็นช่วงที่ไปวัดพระธาตุดอยสุเทพวรวิหารนะครับ ซึ่ง เราเอา time code มาใส่อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ เซฟบันทึกได้เลยครับ พอบันทึกเสร็จแล้วจะเห็นว่าอันนี้มันมีการกระโดดกระเด้ง เดี๋ยวเรามาปรับให้มัน ดูเหมาะสมขึ้นนะครับแล้วก็ผมก็บันทึกอีกที ซึ่งตรงนี้ อันนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่วิดีโอตัวนี้นะครับ ดูซิว่าผลลัพธ์ที่เราทำเมื่อครู่นี้จะเป็นยังไง นี่ฮะจะเห็นไหมฮะจะเห็นว่ามี time code ขึ้นแล้วที่จะเป็นสีออกน้ำเงินน้ำเงินตรงนี้นะครับ แล้วถ้าเรามาดูที่แถบเล่นวิดีโอ ลองคลิกแล้วไล่ดูครับ จะเห็นว่าเห็นไหมฮะจะเห็นวิดีโอมีอยู่ประมาณ3ช่วง ไอ้ช่วงกลางๆนี้มันเล็กมันไม่ยาวมากมันก็จะแสดงอยู่แค่นี้ ซึ่งก็ถ้ามาดูใน time code ตรงนี้เราจะเห็นว่า 0.00 เนี่ย จะเป็นช่วงที่ พระตำหนักภูพิงราชนิเวศนะครับถ้าเราจะคลิกเริ่มต้นดูตรงนี้ก็สามารถดูตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าเราคิดว่าเอ้ยเราจะอยากชมเราอยากจะดูคอนเทนต์ตรงนี้ตรงจุดชมวิวดอยผาดำนี่นะครับเราก็สามารถคลิก ลิงก์ตรงนี้ได้ มันก็จะพาเราไปที่ เวลาตรงนั้นที่ผมเซตไว้เห็นไหมฮะ มันจะมาตรงจุดชมวิวดอยผาดำพอดี ถ้าเราจะไปต่อที่เป็น 6.10 นะครับ ก็คือวัดพระธาตุดอยสุเทพ จริงๆเรามาคลิกตรงนี้ก็ได้เพราะว่าเราจะเห็นว่าในแถบเล่นวิดีโอนี้จะมีแบ่งเป็น ล็อกๆอยู่3ล็อกจริงๆมาคลิกตรงนี้เลยก็ได้ แต่ถ้าไม่มาคลิกตรงนี้โดยตรงเราก็คลิกได้ที่ time code ตรงนี้นะครับ 6.10 คลิกตรงนี้ไป มันก็จะพาเรามาตรงนี้เลย นะฮะอันนี้ก็คือมันจะช่วยให้คนที่มีคอนเทนต์วิดีโอยาวๆนะครับ มีสัก30นาทีอะไรเงี้ยหลายคนก็โอ้โหต้องมานั่งไล่ดู ซึ่งบางคนก็คงไม่ทนดูจนจบนะครับเพราะว่ามันยาวเกินไปแล้วบางทีอาจจะไม่รู้ว่าเนื้อหาข้างในมีอะไรมั่งแต่ถ้าเรามาแบ่งเป็น time code อย่างนี้นะครับคล้ายๆกับเป็นสารบัญในหนังสือเล่มหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือผมเรียกว่าเป็นสารบัญวิดีโอแล้วกันถ้าคุณมาแบ่งเป็นอย่างนี้ครับเป็นสารบัญวิดีโอบทที่1บทที่2ช่วงที่1ช่วงที่2หรือว่าช่วงนั้นช่วงนี้มันก็จะทำให้คนดูเข้าใจหรือว่ามองภาพวิดีโอได้ง่ายยิ่งขึ้นว่ามีตรงไหนอะไรยังไงมั่งบางทีอาจจะไม่ชอบแบบช่วงเริ่มต้นโอ้ช่วงเริ่มต้นจำได้แล้วหรือว่าเฮ้ยผมเคยไปที่พระตำหนักภูพิงราชนิเวศมาแล้วไม่อยากดูแล้วอยากจะไปดูตรงจุดชมวิวดอยผาดำจะไปดูตรงไหนวะก็คลิกตรงนี้ได้เลย นะฮะนั่นก็จะพาเรามาที่ ช่วงที่พูดถึงตรงนี้ได้เลย หรือว่า อยากจะข้ามไปตรงจุดจบเลยก็คลิกไปได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ YouTube เพิ่งอัปเดตมาเมื่อไม่นานมานี้เองผมก็เพิ่งเห็นมาก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังมีเทคนิคอะไรอีกมากมายครับเดี๋ยวจะทยอยมาเล่าสู่กันฟังนะครับตามวันเวลาโอกาสที่เหมาะสมจะพยายามนำเสนออยู่เรื่อยๆแทบจะทุกอาทิตย์นะครับก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ได้นะครับ เพื่อที่จะช่วยแบ่งปันมีอะไรแนะนำคอมเมนต์มาได้ครับผมจะได้แบบช่วยกันพัฒนาทำให้ทั้งคนดู YouTube และคนทำ YouTube ครับได้มีแนวทางในการปรับปรุงการทำ YouTube เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาแนะนำเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ